สวัสดีนะครับเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้มาดึกเหมือนเคยนะครับ บ้านดำบ้านฟ้าบ้านแดง โอเค สวัสดี3บ้านนะครับบ้านดำบ้านฟ้าบ้านแดง คงอยากรู้รายละเอียดเนาะเข้าใจฮะ อ่ะ มายั่วๆเหมือนเดิมครับยั่วน้ำลายเหมือนเดิมสวัสดีครับทุกคนเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับมาแล้วนะครับอาจจะมาดึกเหมือนเคยนะครับเพราะว่าเพิ่งเลิกงาน ขออนุญาตกินข้าวไปด้วย ขออนุญาตกินข้าวไปด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายนะครับทักทายทางบ้านฟ้าบ้านแดง โอ้โห ต้องเรียกกันแบบนี้แล้วเนาะช่องจริงช่องสำรองช่องหลักช่องอะไรด้วยนะครับวันนี้ก็มีความคืบหน้ามาเยอะสวัสดีครับคุณภาวินีสวัสดีครับคุณว้าวุ่นเลยทีเดียวอ้าว สวัสดีครับคุณ สนธนา ลาน ลาลานลาเหรอครับหรือว่ายังไงสวัสดีครับ กลุ่มเปราะบางเด็กนี้ได้ไหมเด็กไม่เกี่ยวนะครับเด็กไม่เกี่ยวนะครับ ได้เฉพาะคนที่ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับบัตรผู้พิการนะครับ นอกนั้นก็ต้องลงทะเบียนนะครับตามกรอบอายุที่เขาบอกนะครับ สวัสดีครับพิษณุโลกโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้สวัสดีครับอนุวัฒน์ทั่วไทยสวัสดีครับคุณหนุ่มเรียกอนุวัฒน์ทั่วไทยก็ได้อนุวัฒน์จัดให้นะครับสวัสดีครับได้หมดเลยฮะแล้วแต่เลยนะครับ คุณซีชาสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนบ้านแดงบ้านฟ้า บ้านดำเรียกอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันต้องเรียกอย่างนี้แล้วนะครับทั้งช่องจริงและช่องสำรองนะครับเราจะคุยไปด้วยกันนะครับสวัสดีอุทัยธานีสวัสดีครับ กลุ่มอื่นจะได้ไหมเอาอย่างนี้ไหนๆเดี๋ยวผมขอเวลาอีก3นาทีเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอีก3นาทีผมจะได้อธิบายไปพร้อมกันเกี่ยวกับ Digital Wallet นะครับจะได้อธิบาย FC ลำปางสวัสดีครับคุณจุ๊บจุ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ ต้องอายุ16ปีขึ้นไปนะครับ ผู้สูงอายุอยู่ในกลุ่มเปราะบางไหมอยู่ในกลุ่มเปราะบางแต่สำหรับ Digital Wallet ก็คือบัตรคนจนกับบัตรผู้พิการส่วนนอกนั้นทะเบียนครับพูดง่ายๆนะนอกนั้นลงทะเบียนนะครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายทุกคนนะครับอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าอาจารย์แบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะเล่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะครับถ้าเห็นอ่านจะตอบนะครับ อีมันนี่โอเค ผู้พิการจะได้ทุกคน ต้องมีบัตรคนพิการครับต้องใช้คำว่านี้นะต้องมีบัตรคนพิการนะครับโอเค โอเคขอเวลาไปเอาแกงสัก1นาทีได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วรอก่อนนะเอาแกงก่อน มาแล้วครับวันนี้มีแกงเห็ดด้วยโอเคขอบคุณทุกคนที่รอนะครับผมอธิบายให้ฟังแบบนี้นะโอเคทุกคนพร้อมนะครับทุกคนพร้อม โอเค บ้านแดงบ้านฟ้าบ้านดำ หลายๆบ้านนะครับจริงๆ Digital Wallet เนี่ยอธิบายนิดนึงนะครับเหมือนที่ผมอธิบายไปทุกครั้งเนอะก็คือว่ามันจะมีด้วยกัน3กลุ่ม ถูกไหมครับกลุ่มแรกเนี่ยวันนี้ก็คือคนที่ เป็นกลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีบัตรผู้พิการ ที่ไม่ต้องทำอะไร ครับเงินจะเริ่มโอนให้20 กันยายนเป็นต้นไป โอเคนะครับ ผมไปช้าๆนะ กลุ่มนี้กลุ่มแรกเนี่ยเงินจะเริ่มโอนให้20 กันยายนเป็นต้นไป โอเคนะครับ คนที่มีบัตรผู้พิการและบัตรคนจน เงินโอนให้20 กันยายนเป็นต้นไป ทีนี้รูปแบบในการโอน ผมโทรเช็คให้แล้ว รูปแบบในการโอนเนี่ย เขายังไม่ได้คุยกันนะครับในบัตรคนจนเนี่ย มันจะมีด้วยกันอยู่2แบบถ้าคุณจะได้เป็นเงินสด ก็คือมันเป็น e-money ที่มันบัตรคนจนอยู่แล้ว 2คือโอนผ่านพร้อมเพย์ ซึ่งยังไม่ได้มีการบอกเลยว่าใช้วิธีการโอนแบบไหน เข้าใจผมนะฮะ ผมถามหน่วยงานไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและยังไม่ได้มีการคุยกันเลยว่าโอนแบบไหนแต่เท่าที่วันนี้ฟังจากคุณภูมิธรรมแล้วคือการโอนเข้าบัญชีแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากแถลงนโยบาย12 13แล้วเข้าครม. 16 17อะไรก็แล้วแต่ แต่ ส่วนคนที่ถือบัตรคนพิการ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยตอนนี้มีการเช็คลิสต์แล้วว่ารายชื่อเนี่ยจะถูกตัด วันที่31สิงหาคม ของปีนี้ ว่าผู้พิการที่ยื่นถึง31สิงหาคมเนี่ย รายชื่อเท่าไหร่ จ่ายส่วนไหนอะไรยังไงบ้างซึ่ง ก็ยังไม่ได้คุยกันว่าเงินจะโอนให้แบบไหน อันนี้เข้าใจผมนะครับเขายังไม่ได้คุยกันแต่ตอนนี้คือกลุ่มแรกที่จะได้แน่นอนตั้งแต่20เพราะว่า20รูปแบบการโอนเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกันว่าโอนทยอยโอนหรือโอนก้อนเดียวเลยเป็นเงินสด10,000อ่ะเท่ากับว่าคุณโอน10,000อันเนี้ยกลุ่ม บัตรผู้พิการและบัตรคนจนยังไม่สรุปเรื่องของการโอนแต่ได้แน่นอนตั้งแต่20เป็นต้นไปกลุ่มพิการอย่าถามว่ากลุ่มไหนกลุ่มคนที่มีบัตรผู้พิการนะครับ ถูกไหม ผู้พิการเนี่ย ต้องอธิบายนิดนึงนะบัตรผู้พิการเนี่ยปกติเขาได้เงินอยู่แล้ว ปกติเขาได้เงินอยู่แล้ว เข้าใจใช่ไหมฮะซึ่งผู้พิการเนี่ยเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะได้เงินทางไหนอะไรยังไงซึ่งมันก็โอนทางนั้นแหละครับ มันโอนทางนั้น ส่วนบัตรคนจนมันมีด้วยกัน2แบบตอนนี้เขากำลังคุยกันว่ามันจะเป็น e-money มาหรือว่าจะเป็นแบบโอนให้แบบผูกพร้อมเพย์อะไรยังไงซึ่งอันเนี้ยยังไม่ได้คุยโอเคนะ ทุกคนโอเค สำหรับกลุ่มแรกโอเคนะเข้าใจนะครับ กลุ่มคนอุดหนุนบุตรคุณผู้สูงอายุไม่เกี่ยวนะครับกับดิจิ t a ลวอลเล็ตนะครับที่แบบว่าอยู่เฉยๆแล้วได้อะไม่เกี่ยวนะ มันเฉพาะคนที่ถือบัตรคนจนและบัตรผู้พิการเท่านั้นที่จะโอนให้เลย ส่วนอุดหนุนเด็กก็ไปลงทะเบียนกันตามปกติโอเคนะครับ อ่ะมากลุ่มที่2กลุ่มแรกเนี่ย ได้10,000เป็นเงินสดเลยนะครับเอาไปใช้จ่ายนู่นนี่นั่น แต่กลุ่มที่2และกลุ่มที่3มันมีความพิเศษและแตกต่างกันไปอีก อ่ะ กลุ่มที่2ก็คือคนที่ลงทะเบียน16ผู้พิการ16จาก16ปีจากกลุ่มที่ลงทะเบียน ผ่านแอปทางรัฐในโทรศัพท์มือถือ ที่จะหมดวันที่15กันยายนนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเลยเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรคนจนไม่มีบัตรผู้พิการก็คือกลุ่มคนทั่วไป ก็ต้องไปลงทะเบียนตั้งแต่16กันยาถึงกลางตุลาอันเนี้ยกลุ่ม2กลุ่ม3ก็จะมีความพิเศษและแตกต่างจาก แรกที่เขาได้เงินสดไป10,000เลย กลุ่มที่2นี้ เราก็ไปคัดกรองเนาะ ตามคุณสมบัติที่รัฐเขาให้มาเลยคัดกรองกันไปอายุ16ปีฐานเงินเดือนเท่าไหร่รายได้ต่อปีเท่าไหร่เงินฝากเท่าไหร่กลุ่มนี้ไปคัดกรองแล้วไปลุ้นในด่านที่2ว่าได้หรือไม่ได้อะไรยังไงซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็จะถูกตัดพวกบัตรคนจนกับบัตรผู้พิการไปแล้วก็จะเหลือตัวเลขเนื้อๆเน้นๆเท่าไหร่ก็ว่ากันไปกลุ่มนี้ มันจะมีความต่างที่ผมบอกว่าพิเศษก็คือว่าตัวเงินเนี่ยอาจจะได้ไป2แบบคือเงินสดและเงินดิจิตอลวอลเล็ต นะครับทุกคนมันจะได้เป็นเงินสดและเงินดิจิตอลวอลเล็ต ตัวเลขกลมๆตอนนี้เท่าที่ฟังจากคุณภูมิธรรม คือ 5,000 5,000 ณวันที่เราคุยกันวันนี้วันที่9นะณวันที่เราคุยกันวันที่9เนี้ยคุณภูมิธรรมบอกว่าถ้างบประมาณจัดสรรเสร็จสรรพปั๊บนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยก็อาจจะแยกเป็น 5,000 5,000 คือเงินสด 5,000 และผู้พิการ เงินสด 5,000 และเงินดิจิตอล 5,000 แต่ไอ้คำว่า 5,000 5,000 มันอาจจะปรับเปลี่ยนได้อีกนะมันอาจจะปรับเปลี่ยนได้อีกผมได้บอกว่ากลุ่มที่2เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่จะต้องรอความชัดเจน เข้าใจผมใช่ไหมครับ ซึ่งกลุ่มที่2เนี่ยโอนเข้าบัญชีกับโอนเข้า wallet อยู่แล้ว เพราะกลุ่มที่2มันยังต้องมีการหารือกันต่ออันนี้เป็นตุ๊กตาคร่าวๆเท่านั้นเองว่ากลุ่ม1แยกไปแล้วได้เงินสดไปเลยกลุ่มที่2อาจจะทั้งเงินสดและ wallet ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนในวันนี้ นะทุกคนโอเคนี่คือความคืบหน้า ที่พอจะสรุปให้ฟังได้เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือเฮดหลักของรัฐบาลเขาประชุมกัน พอเฮดหลักประชุมกันเสร็จสับปั๊บยังไม่ได้มีการสั่งการมาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมบัญชีกลางก็ยังไม่รู้ว่าใช้วิธีการโอนยังไง กระทรวงพัฒนาสังคมก็ยังไม่รู้ว่าโอนยังไงเหมือนกัน มิฉะนั้นแล้ว ทุกคนก็คือทำตามขั้นตอนที่เขาบอกว่าไปลงทะเบียนนู่นนี่นั่นอะไรกันไปพิการก็ต้อง16แน่คือผมก็พยายามแล้วเขาก็เช็ค เปราะบางได้เฉพาะ เดี๋ยวผมอธิบายเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดอีกคนกลุ่มเปราะบางเนี่ยใครที่ไม่มีบัตรคนจนและไม่มีบัตรผู้พิการคุณก็ต้องลงทะเบียนครับ ไม่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นกลุ่มที่3ที่เดี๋ยวเขาจะจัดหน่วยให้คุณไปลงทะเบียนเองเช่น มันมีหลายหน่วยมากเลยครับที่เขาจะตั้งขึ้นนะทุกคน ไม่ยุติธรรมเลยบางคนรวยก็ได้ คืออันนี้มาแล้วแต่เลยเพราะ AI เป็นคนเลือก เข้าใจไหม การคัดกรองอ่ะคุณก็ต้องไปดูว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ก็คือ AI ไปเจอข้อมูลของคุณอะไรยังไง ถูกไหมครับ อุดหนุนเด็กไม่เกี่ยวครับอุดหนุนเด็กไม่เกี่ยวนะครับ คุณต้องลงทะเบียนครับคนอื่นที่ไม่มีบัตรผู้พิการและบัตรคนจนก็ต้องลงทะเบียน จะลงผ่านแอปทางรัฐหรือว่าจะลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ต้องเป็นไปทางนั้นครับแล้วก็ไปผ่านกระบวนการคัดกรองครับ รูปแบบการโอนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าโอนโอ๊ยลืมกินข้าวเลยโอนแบบไหนอะไรยังไงนะครับโอนแบบไหนอะไรยังไงเอามากินข้าวกันก่อนนะครับจะได้หายจะได้ใจร่มๆ ครับ คนที่เคยมีบัตรคนจนก็คือไม่ได้ครับต้องเป็น คนที่ได้ในล็อตปัจจุบันล่าสุดเท่านั้นนะครับ ถูกไหมครับ คือ จำกัดรัศมีไหม คนที่ได้ไปเงินสดไปแล้วเช่นบัตรคนจนบัตรผู้พิการ ได้เงินสดแล้วจะไปจำกัดรัศมี อะไรอ่ะมันไม่ได้จำกัดรัศมีแล้วนะฮะ ถูกไหม ไม่จำกัดรัศมีแล้วคุณก็เอาไปใช้จ่ายอ่ะกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะถูกไหมฮะ แอปทางรัฐยังไงคุณก็ต้องมี1บัญชีธนาคารนะครับในการผูกเพื่อโอน wallet หรือดิจิทัลเข้านะครับ เขาใช้คำว่า โอนเงินให้ตั้งแต่20กันยา ตั้งแต่20กันยา คือมันก็ตั้งแต่20ไปเนาะ ไม่ใช่ว่า20เป๊ะได้เลยทุกคนมันอาจจะทยอยเป็นกลุ่มๆใครจำสมัยก่อนได้ไหมที่เขาโอนเงินให้อ่ะเขาก็จะโอนเป็นกลุ่มๆกลุ่มๆเพราะว่าความสามารถของธนาคารเองอ่ะเขาจะโอนเป็นแบบล็อตแบบวันนี้10ล้านคนอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมฮะ ผมพยายามอธิบายให้เข้าใจแล้วนะ คุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีบัตรคนจนคุณพ่อคุณแม่ต้องลงทะเบียนตามหน่วยจ้า ซึ่งหน่วยเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มหน่วยให้อีกนะครับผมก็เลยขออนุญาตไปสรุปเรื่องหน่วยนะ ออมสินกรุงไทยอะไรอย่างเงี้ยและหน่วยของดิจิทัลอ่ะเดี๋ยวเขาไปคุยกันอีกอาจจะเพิ่มหน่วยให้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ สำหรับผู้พิการ บัตรผู้พิการที่คุณเคยได้เงินทางไหน เงินมันก็จะไปตามช่องทางนั้นแหละครับ โอเคนะสำหรับผู้พิการมันจะไม่ยุ่งยากเพราะทุกเดือนเนี่ยคุณได้เงินผ่านทางไหนมันก็จะไปทางนั้นแหละครับสำหรับผู้พิการโอเคนะครับ ส่วนบัตรคนจนมันมี2แบบ เขากำลังคุยกันอยู่ว่าจะไปแบบไหนที่ได้เร็วและก็สะดวก โอ้ ใช้จ่ายตามร้านค้าทั่วไปได้ครับมันได้เป็นเงินสดแล้วอ่ะไม่มีใครเข้าไปตามคุณหรอกว่า ใช้ตามวัตถุประสงค์อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับ แอปทางรัฐก็คือแอปทางรัฐก็ต้องลงแอปทางรัฐไงครับสำหรับคนที่ไม่มีบัตรผู้พิการกับบัตรคนจนนะครับ ถ้า จำไม่ได้ว่าผูกพร้อมเพย์ ไปถามที่ธนาคารก็ได้ครับ ว่าของเราอุ้ยคุณเบิร์ตสวัสดีครับคุณเบิร์ต ขอบคุณครับ วันนั้นโลกกลมไปเจอคุณเบิร์ตที่ไปถ่ายรายการ ที่ระยอง ใช่ ส่วนผู้พิการก็คือผู้พิการอาจจะง่ายสุดแล้วเงินเคยเข้าทางไหนมันจะเข้าทางนั้น ถูกไหม สวัสดีครับ มีแววจะได้เงินสดไหมกลุ่ม2มีแววครับ แต่ได้ในสัดส่วนเท่าไหร่ผมไม่รู้นะเพราะตอนนี้ตัวเลขมันอยู่ที่ 5,000 5,000 5,000 เป็นเงินสดอีก 5,000 เป็นดิจิตอลวอลเล็ต เข้าใจใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้มันเป็นแบบ กำลังคุยกันอยู่มันคงไปคุยรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างอยู่มันอาจจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็ต้องรอหลังเข้าแถลงนโยบายนะครับรอเข้ารม. 16 17อะไรอย่างเงี้ย มันต้องไปดูตัวเลขเงินด้วย เข้าใจเนาะผมพยายามพูดจะให้เข้าใจง่ายๆแอปทางรัฐก็ลงทะเบียนปกติตอนนี้อยากให้ทุกคนรักษาสิทธิ์ของตัวเองไว้ ถูกไหมคนที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือบัตรผู้พิการกับบัตรคนจนอันเนี้ยโอน 10,000 โอนยังไงทางไหนเดี๋ยวถามให้อีกทีหนึ่งส่วน คนที่มีโทรศัพท์มือถืออยากได้เงินหมื่น ก็ลงผ่านแอปมือถือทางรัฐก็ต้องลงแล้วคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็ไปลง ในหน่วยแล้วก็ไปคัดกรองกันเอา จะได้ 5,000 สด 5,000 ดิจิตอลก็ว่ากันไปซึ่งพอเป็น 5,000 สดอ่ะมันก็จะจำกัดการใช้จ่ายเราไม่ได้แล้วนะ จริงๆอันนี้ มันก็ไม่เรียกว่าเป็นดิจิตอลวอลเล็ตแล้วนะ มันอาจจะเป็น ดิจิตอลวอลเล็ตกลายพันธุ์ผมใช้คำนี้แล้วกันดิจิตอลวอลเล็ตกลายพันธุ์ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเราได้เงินสดไปแล้วสมมุตินะคุณได้เงินสดไปแล้วอ่ะ คุณจะใช้ในอำเภอคุณ <laughs> ผมถามหน่อย ใครจะไปตามคุณว่าคุณจะไปใช้ในอำเภอจริงหรือเปล่าถูกไหม ยกเว้นว่ามีระบบตรวจสอบซึ่งผมยังไม่เห็น ส่วน iWallet เนี่ยอาจจะควบคุมการใช้ก็ได้ ถูกไหมล่ะ ผู้สูงอายุก็ต้องลงทะเบียนสิจ้าถ้าไม่มีบัตรคนจนกับบัตรผู้พิการ เรื่องผูกพร้อมเพย์ไม่ผูกพร้อมเพย์ตอนนี้ คือ ก็ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะแต่ในความรู้สึกผมอะ คุณจะรับสวัสดิการของรัฐเนาะ คุณควรมี การผูกพร้อมเพย์กับ บัญชีธนาคารนะครับกับเลขบัตรประชาชน เพราะ เดี๋ยวนโยบายอื่นๆมามันจะได้ใช้ได้ ผูกพร้อมเพย์ธนาคารอะไรก็ได้ครับ หน้าไม่ตรงทำยังไง ก็ต้องไปที่อำเภอครับถ่ายบัตรประชาชนใหม่ครับให้หน้ามันตรงกับปัจจุบันครับบางคนไปทำศัลยกรรมบางคนประสบอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นหน้าไม่ตรงมันเลยสแกนไม่ผ่านนาทีนึง ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวอาชีพ ข้าราชการบำนาญอะไรมันก็ไปดูตัวเงินนะครับ ก็ไปลงทะเบียนในแอปทางรัฐก่อนนะครับถ้าไม่มีก็ต้องรอลงทะเบียนวันที่16นะครับ อ๋อ เงินกลุ่ม2ลืมบอกไปเงินกลุ่ม2ได้เมื่อไหร่กลุ่มแรกได้ตั้งแต่20กันยาเป็นต้นไปใช้คำนี้นะกลุ่มแรกเนี่ยได้20กันยาเป็นต้นไปกลุ่มที่2ซึ่ง 5,000 เงินสด 5,000 ดิจิตอลเนี่ยแนวโน้มที่คุณภูมิธรรมพูดเนี่ย ก้อนแรกเนี่ยอาจจะได้ตั้งแต่ตุลาแล้วนะครับไตรมาสที่4ตามที่เขาสัญญาไว้ตุลาเป็น กลุ่มที่2จะเริ่มได้ตังค์แล้วนะแต่จะได้เป็นแบบเงินสดหรือดิจิตอลเลยอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะได้เป็นเงินสดก่อน ตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปครับ โอ้โหเป็นหนี้ของธนาคารจะหักไหม ไม่ทราบเหมือนกันครับอันเนี้ยไม่รู้จริง มีบัตรคนจน แต่ลงทะเบียนอ๋ออ่ะคนที่มีบัตรคนจนแล้วไปลงทะเบียนแอปทางรัฐก็ไม่ได้แปลกครับก็ตัดสิทธิ์คุณออกไปเท่านั้นเองไม่มีปัญหาอะไรครับไม่ต้องทำอะไร อร่อยครับ ขอบคุณครับ วันนี้มี ต้มเห็ดด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยพี่หนุ่มกรรชัยเขาหล่อผมเยอะ ผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะ ผู้พิการที่ติดเตียงแล้วไม่มีบัตรทั้งบัตรคนจนแล้วก็มอบอำนาจไปลงทะเบียนครับ ไม่เกี่ยวครับทำงานโรงงานได้ไหมไม่เกี่ยวครับมันก็ไปตามคุณสมบัตินะครับ กินข้าวพร้อมกันครับ คนที่ไม่มีบัตร ATM มันก็ไม่เกี่ยวกับบัตร ATM ไหมครับ เขาแค่มีบัญชีธนาคารนะครับคุณ16 กันยายนลงทะเบียนที่ไหนในกลุ่ม เดี๋ยวเขาจะมีบอกเพิ่มเติมนะครับจริงๆมันก็มีกรุงไทยออมสินไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะบอกเพิ่มเติมให้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ ประกันสังคมก็ไม่เห็นแปลกก็ลงได้นะครับ อ๋อกินแล้วครับกินข้าวด้วยกันนะครับ ก็ไปรอลุ้นนะครับสำหรับกลุ่มที่2ที่3ก็ ว่าคุณจะเข้าหลักเกณฑ์ไหมเท่านั้นเองครับ แต่อันนี้คือความคืบหน้าล่าสุดค่าแรง400ค่าแรง400เนี่ยถ้าเป็นรัฐบาลเดิมรัฐมนตรีเดิมเนี่ยเขาก็จะผลักดันให้ได้400ตามที่เขาหาเสียงไว้แต่อธิบายนิดนึงว่า400เนี่ยมันไม่ได้400ทุกอาชีพและไม่ได้400ทุกจังหวัดเนาะ กลุ่ม2จะได้เงินช่วงไหนก็ตั้งแต่กลุ่มที่2จะได้เงินตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไปแต่อาจจะไม่ได้ครบหมื่นก่อน อาจจะได้สัก 5,000 ก่อน 5,000 นี้อาจจะเป็นเงินสดหรืออาจจะเป็นดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะให้เงินสดก่อนเพราะว่าดิจิตอลเราทำระบบทดลองระบบเพื่อไปนโยบายต่อไปของเขาอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับทุกคน จ๋า กลุ่มแรกไปดูคลิปนะครับกลุ่มแรกรบกวนไปดูคลิปผมลงคลิปไปให้แล้วทุกคน บัตรประชารัฐโอ้โหมันไปเร็วมาก มีเงินฝากถึงแสนก็อดครับ มันต้อง500,000นะครับเงินฝากนะ500,000นะครับแล้วก็โยกไม่ได้แล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ โยกไม่ได้แล้วนะพอเขาไอ้นี่ไปแล้วส่วนผู้พิการก็จะตัดรายชื่อเนี่ย31สิงหาคมปีนี้ฮะตัดรายชื่ออ๋อลืมไปผู้พิการไปตรวจสอบด้วยนะว่าบัตรคุณหมดอายุหรือยังเพราะบัตรผู้พิการมีอายุ8ปี ต้องไปอัปเดตนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันไหนที่ผมพอจะเห็นและตอบได้ก็ตอบนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงมอบอำนาจจ้า มีบัตรคนจน ก็รออยู่เฉยๆได้เลยครับบัตรคนจน นะอันนี้คืออัปเดตแล้วก็คืบหน้าล่าสุดนะครับ ได้ ขอบคุณเดี๋ยว ขอบคุณครับสวัสดีครับอันนี้เดี๋ยวผมขอแบตผมแบตในแอป แบบแบตใน บ้านฟ้าและบ้านแดงผมจะหมดแล้วนะครับผมขออนุญาตลงบ้านฟ้าบ้านแดงนะมันจะมีความคืบหน้าล่าสุดประมาณนี้แต่ว่าบ้านดำยังอยู่นะครับบ้านดำของพี่ๆ TikTok ยังอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อนะครับขอบคุณนะครับเอาใครตามมาบ้านดำก็ได้นะครับขอบคุณมากครับ